สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมอยู่กับรถเบนซ์ป้ายแดงนะครับ เป็นเบนซ์ GLC นะครับ 300e นะครับ ป้ายแดงเพิ่งออกจากศูนย์มาใหม่ๆเลยนะครับ มาติดตั้งในส่วนของชุดลำโพงตรงรุ่น Ground Zero นะฮะ นี่เลยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นคู่หน้าคู่หลังเป็น sub ตรงรุ่นเบนซ์ในของ Ground Zero มีลำโพง center ด้วยนะกล่องเล็กๆด้านหน้าเนี่ยคือลำโพง center นะครับ คันนี้เพิ่มในส่วนของการปรับจูนนะครับเป็น Power Amp DSP Alpine ตัวท็อปนะครับเป็น 120-10 DP นะครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องบันทึกหน้ารถ iRoad บันทึกทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ งานติดตั้งเป็นแบบไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมนะครับกับงานติดตั้งนะครับ เก็บกันทุกรายละเอียดเลยนะครับ ได้ชมงานติดตั้งในรถเบนซ์คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพิ่มตัวกล่อง AI Box ด้วยเพื่อให้หน้าจอเนี่ยสามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ไม่ว่าเป็น YouTube Netflix นะครับรวมถึงทีวีออนไลน์ผ่านหน้าจอเลยนะครับ ตัวกล่อง AI ตัวนี้นะครับสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะฮะการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้ในรถคันนี้หลังจากเปลี่ยนลำโพงแล้วปรับจูนแล้วดีขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะครับนี่คือหน้าจอเดิมของตัวรถนะครับแหมรุ่นนี้นะ touch screen มาแล้วนะครับบอกเลยว่า touch screen เนี่ยไหลลื่นนะครับภาพเนี่ยคมชัดมากๆนะครับเรียกได้ว่า option หน้าจอมาครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ยากเลยนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นกล่อง AI Box นะครับผ่านตัว CarPlay นะครับแตะที่ CarPlay แบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ ตัว AI Box เนี่ยอยู่ในเก๊ะนะครับบริเวณเท้าแขนเสียบ USB แค่นั้นเองก็สามารถที่จะใช้งานนะครับในส่วนของระบบออนไลน์ได้แล้วนะครับนี่ฮะ YouTube Disney นะ Spotify จุกลุกทีวีนะครับ Netflix VTV นี่เรียกได้ว่ามีแอปพลิเคชันมาให้ครบเลย เราสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มผ่าน Play Store ได้นะครับ แบบนี้เพียงแค่ล็อกอินด้วย Gmail ก็สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้แล้ว เรียกได้ว่า โอ้โห ครบครันมาก ๆ นะครับสำหรับคนที่ใช้รถเบนซ์ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ เพียงแค่เสียบทางพอร์ต USB ก็เข้าไปเล่นเข้าไปใช้งานในส่วนของ YouTube ได้หมดแล้วเนี่ยครับ work มาก ๆ เห็นไหมฮะ
ชอบสินค้าแท้จากแบรนด์
แล้วคันนี้ทำระบบเสียงด้วย โอ้โห ยิ่งกระหึ่มเข้าไปอีกนะครับ คิดดูเวลาเราดูหนังขับรถไกลๆนะครับ มีเด็กๆในรถเนี่ย นะครับ สามารถที่จะเปิด YouTube ให้ดู เปิดการ์ตูนนะครับ หรือจะดูทีวีออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าตัวกล่อง AI Box เนี่ยนะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ เรียกว่าครบทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงๆนะครับลำโพงตัวรถเนี่ยใส่เข้าช่องเดิมของตัวรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะฮะกับลำโพง Ground Zero ตรงรุ่นของ Benz นะครับ อ่ะ เอางี้ไหนๆก็ใส่กล่อง AI Box แล้วนะครับ เดี๋ยวตามผมไปฟังเพลงจากกล่อง AI Box ในรถคันนี้กันดีกว่าครับ
All the shine of a thousand spotlights, all the Stars steal from the night sky will never be enough. Never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough.
เป็นไงครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงไม่ธรรมดาเลยครับโหฟังเพลงแบบ MV เมื่อกี้นะครับเสียงนักร้องนี่ชัดเจนเลยเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยเหมือนผมเข้าไปนั่งอยู่ในฮอลล์เลยนะครับเสียงเบสเสียงอะไรเนี้ยโอ้โหมันดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถเบนซ์นะครับอยากอัปเกรดระบบเสียงของคุณให้ดีขึ้นแบบรถเบนซ์คันนี้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ศรีนครินทร์ครับเบอร์โทร 023834555 นะครับหรือ add ไลน์มาสอบถามกันได้พิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถเบนซ์ CLC ป้ายแดงคันนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ